แอวเหนือ แอวเหนือ มาแอวเหนือ ล่องแพกันเนอะเจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal 193วันนี้พี่ศรีจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาแอวเมืองเหนือกันเนอะเจ้า ใครที่ว่างจากการทำงานวันหยุดยาว ช่วงสงกรานต์นะคะ เชิญพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มาเที่ยวที่จังหวัดลำปาง มานั่งแพแอวเหนือ แอวชมธรรมชาติ แม่น้ำลำธารของทางเหนือ บ้านสบเมาะ บ้านสบเปาะ บ้านสบปาด อูนนะ <laughs> ที่จริงแล้วเป็นบ้านสบปาดนะคะ พี่เพื่อนๆ ตำบลสบเมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ใครที่ต้องการมาเที่ยวชมธรรมชาติมาเล่นน้ำนะคะ มาเชิญมาด้านนี้วันนี้พี่ศรีก็พามาเที่ยวกันแบบสนุกสนานกันเลย น้ำใส สะอาด พาลูกเล็กเด็กแดงลูกหลานพาพ่อแม่มาพักผ่อนหย่อนใจ กับแพธรรมชาตินะคะ พี่เพื่อนๆ ลำน้ำนี้เป็นลำน้ำ ไคล้ห้วยไคล้นะคะ ห้วยไคล้เป็นลำน้ำจากธรรมชาติ เป็นต้นน้ำของ ทางแม่เมาะนะคะ เขาก็จะมีการละเล่นทุกปี ใครที่เที่ยวสงกรานต์มาเที่ยวทางเหนือไม่รู้จะไปไหนนะคะ ปักหมุดมาที่ บ้านสบปาดนะคะ ตำบลสบเมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางเหมือนพี่ศรีเป็นอำเภอที่อยู่ใกล้บ้านของพี่ศรีนะคะ พาลูกเล็กเด็กแดงพาเด็กๆมาเที่ยว พาพ่อแม่มากินลมชมธรรมชาติแบบนี้กันเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นน้ำจากคลองชลประทานแต่เป็นน้ำลำห้วยจากธรรมชาติจริงๆนะคะ ปีหนึ่งเขาก็จะเปิดเล่นให้ครั้งหนึ่ง เทศกาลสงกรานต์พี่ๆเพื่อนๆไม่รู้จะไปไหนก็มาเล่นน้ำธรรมชาติแบบนี้น้ำไม่ลึกนะคะ น้ำตื้นๆแต่ว่าน้ำไหล เที่ยวสนุกมากค่ะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆมีซุ้มมีเต็นท์กลางให้เราได้นั่งชมธรรมชาติแบบชิลๆกันเลยนะคะ ฟินมากนะคะ ฟินมาก มาวันนี้พี่ศรีก็สนุกสนานในการเล่นน้ำนะคะ ไม่ได้เล่นน้ำคลองมานานมาก นี่ลำน้ำห้วยนะคะ บ้านพี่ศรีทางเหนือเขาเรียกลำน้ำห้วย นี่ค่ะ พากันกินสนุกสนาน เด็กๆก็เล่นน้ำไป ผู้ใหญ่ก็นั่งดูแลกัน เป็นห้วยที่ แต่เป็นห้วยที่หล่อเลี้ยง อำเภอแม่เมาะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆแต่เขาสร้างให้เป็นชมธรรมชาติ ในเทศกาลสงกรานต์ใครที่ชอบเที่ยวแบบธรรมชาติแบบนี้ไม่เข้าเมืองนะคะ มาเที่ยวแบบพี่ศรีกันได้เลย นานมากใครๆที่ไม่เคยเล่นน้ำห้วยนะคะ น้ำเย็นใสน้ำใสไหลเย็นจริงๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะความสนุกสนาน ให้ภาพบ่งบอกถึงความสนุกสนานให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นกันได้ชมกันแบบนี้นะคะ พี่ศรีก็วันนี้ก็มีความสุขมากๆ เก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติของทางเหนือของทางลำปางอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง มาฝากให้พี่ๆเพื่อนๆ ได้มารับชมกันใครอยากมีความสุขแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ มาเที่ยวที่อำเภอแม่เมาะได้นะคะ ปักหมุดมากันได้เลย ปักหมุดมาบ้านสบป้าดนะคะ บ้านสบป้าดอำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางก็จะมีแพเขาจะมีชื่อแพแต่เราไม่เอ่ยชื่อแพนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆมาบ้านสบป้าดก็จะเจอแพน้ำแบบนี้นะคะ นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวบ้านช่วยกันบำรุงรักษาน้ำเป็นแม่น้ำลำห้วยต้นน้ำของอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ให้มาเล่นแบบนี้สนุกสนานนะคะ น้ำไม่เสียนะคะ ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำเห็นไหมพี่ศรี <laughs> พี่ศรีก็สนุกสนานกับหลานแบบนี้นะคะ มีความสุขแบบนี้กันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมาแอวเหนือมาแอวเหนือมาแอวลำปาง มาพบปะเจ้าลำปางหรือว่าคนที่อยู่เมืองกรุงนะคะ ต้องการชมธรรมชาติมาเที่ยวธรรมชาติมาเที่ยวที่นี่กันเลยนะคะ คลิปนี้พี่ศรีก็ต้องขอฝากพี่ๆเพื่อนๆคนที่รักธรรมชาติมาเที่ยวธรรมชาติกันได้นะคะ วันนี้เราก็จะกลับกันนะคะ เพราะว่า มาตั้งแต่ตอน 10 โมงกลับประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆเหมือนจะอากาศเหมือนจะมืดฝนนะคะ พี่ศรีก็เลยพาพี่ๆเพื่อนๆได้กลับก่อน ใครชอบคลิปนี้ขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พี่ศรีด้วยนะคะ ช่วงสงกรานต์วันหยุดยาวไม่รู้จะไปไหนมาเที่ยวธรรมชาติมาแอวเหนือกันเนอะเจ้า สวัสดีปีใหม่เมืองเนอะเจ้า บ๊ายบาย